ได้มีรายได้เสริมขึ้นมาค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ น้องก็ขายออนไลน์ไปด้วย ขายพวกเครื่องสำอาง ขายทุกอย่างที่ลูกค้าเขาสั่งมาค่ะ เปิดขายออนไลน์เล็กๆ แล้วพอดี ที่ชมรม มีการอบรม งานฝึกฝีมือนะคะช่วยให้เรามีอาชีพเสริมอย่างนี้ค่ะ มีงานที่ทำ ที่บ้านเหมาะกับผู้พิการอย่างพวกเราอะค่ะ
โครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ทางสถาบันได้ร่วมมือกับทางสมาคมคนพิการอำเภอแม่สายครับในการที่จะพัฒนากลุ่มของคนพิการเนี่ยครับ เนื่องจากว่าเราใช้ตลาดนำการฝึก เพื่อสอนให้ผู้พิการทำได้ตามที่ตลาดต้องการ และก็ส่งขายตามตลาดจะมีรายได้ทันทีที่เรียนเสร็จแล้วก็ทำทันทีครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ เป็นตรงตามต้องการของตลาดทุกอย่างนะครับนั่นก็จะได้มีรายได้ทุกๆตลอดนะครับสำหรับโครงการนี้คนพิการเขาต้องการที่จะต่อยอดนะฮะในการที่จะฝึก ออนไลน์ ในการที่จะขายสินค้าออนไลน์เนี่ยทางสถาบันก็จะดำเนินการที่ดำเนินการฝึกเพิ่มเติมให้เพื่อจะเปิดร้านหน้าร้านเองต่างๆ ในนามของสมาคมคนพิการ แล้วก็สภาในนามของกลุ่มย่อยๆนะครับการที่เราสนับสนุนหลักตอนนี้มี2กลุ่ม ก็คือกลุ่มคนพิการอำเภอแม่สายกับกลุ่มคนพิการทางการเคลื่อนไหว และร่างกายที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่ง2โครงการนี้เราสนับสนุน2กลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่แข็งแล้วก็เป็นกลุ่มที่เน้นการเย็บผ้าทั้ง2กลุ่มเป็นหลักครับ
ขอบคุณครับที่ ได้ให้โอกาสกับสมาคมและก็สมาชิกของเราครับได้นำผลิตภัณฑ์แล้วก็มา พบปะท่านนายกนะฮะแล้วก็พบปะกับทุกท่านนะครับผม ที่สำคัญที่สุดครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 20 จังหวัดเชียงรายครับท่านเองไม่เคยทิ้งเราท่านผอ.เสริมสกุลและเจ้าที่ทุกท่านครับผมขอบคุณท่านพี่
น้องของเราด้วยครับผมครับ
ที่ภารกิจของกระทรวงแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะเนื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะมีนโยบายให้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยโดยท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านให้นโยบายว่าเราจะต้องช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะของ ที่มาพื้นที่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มที่ผู้ด้อยโอกาส เช่น ผู้คนพิการที่เราจะเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังให้มีรายได้เสริมในการทำงานในทุกวันนี้นะคะ เช่นวันนี้อย่างเราเห็นในภาพวันนี้นะคะ ในกลุ่มของผู้ทำรับเสื้อผ้า แล้วก็รับไปทำที่บ้าน ซึ่งเปิดหน้าร้าน ซึ่งเขามีงานอยู่แล้ว แล้วทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มาต่อยอดให้นะคะ มีการจัดฝึกอบรมเสริมให้เข้าไปนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้โดย การฝึกอบรมทางด้านออนไลน์เราก็มีด้วยนะคะ ฝึกสอนในการรวมกลุ่มในพื้นที่ประชาชน กลุ่มผู้ด้อยโอกาส หรือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยต้องการจะจัดฝึกอบรมอะไร ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราจัดให้นะคะ อย่างปัจจุบันนี้การตลาดเนี่ยอย่างกลุ่มต้องการฝึกฝนออนไลน์ทำออนไลน์ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ฝึกฝนและก็ฝึกอบรมให้โดยกลุ่มต่างๆที่ต้องการในการฝึกอบรมอาชีพต่างๆเนี่ยรวมกลุ่มกันมาทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะจัดหลักสูตรให้นะคะ
เป็นชิ้นงานที่ผู้รับการฝึกที่เข้ามาฝึกอบรมกับเรานะคะ เราก็รับชิ้นงานจากผู้พิการจากสมาคมอำเภอแม่สายค่ะ มาแปรรูปเป็นสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมสำเร็จรูปนะคะทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นงานปักค่ะ ที่เราออกแบบให้กับกลุ่มผู้รับการฝึกค่ะ ให้ปักคำว่า Thailand เข้าไปด้วยนะคะเผื่อมีหน่วยงานหรือมีองค์กรนะคะ ที่ต้องการนำไปทำเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะสำหรับที่จะเป็นที่ระลึกให้กับชาวต่างชาตินะคะ ก็ประเทศไทยก็จะได้ส่งออกไป ทั่วโลกได้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนชิ้นนี้นะคะเป็นไฮไลท์เลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้มือปักนะคะ จะเป็นผู้รับการฝึกที่เป็นผู้พิการนะคะ มีเท้าอย่างเดียว อันนี้ใช้เท้าปักนะคะเนี่ยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะคะ ที่เราแจ้งไปเมื่อกี้ว่าเป็นชิ้นงานที่บางท่านที่อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็นำเป็นชิ้นงานกลับมาให้กลุ่ม เพื่อที่ จะนำไปแปรรูปเป็นสินค้าต่อไปค่ะ